สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นสูตรลิตรนะคะ ทุกคนเมนูก็คือกาแฟเย็นสูตรลิตรนะ ใช้เป็นเนสกาแฟนะคะ เพื่อนๆจะมีเลสคัพหรือตัวบาริสต้าก็ได้นะ สามารถนำมาใช้ได้เลย สูตรที่ทำในวันนี้นะคะ เราจะได้ปริมาณสุทธิของน้ำกาแฟอยู่ที่ 2,200 ml นะคะ หรือว่า 2.2 ลิตรนะคะทุกคน สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับตักขายนะคะ ทุกคนก็คือต้องใส่น้ำแข็งนั่นเองนะคะ เพราะเขาจะออกหวานหน่อยนะคะ หรือถ้าใครจะนำไปใส่ขวดก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องบอกลูกค้านิดนึงว่าต้องใส่น้ำแข็งนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้มน้ำก่อนนะคะ เราใช้น้ำนะคะอยู่ที่ 1,500 ml นะคะ หรือว่า 1.5 ลิตรค่ะ ต้มให้เดือดค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งผงกาแฟกันค่ะสำหรับใครที่ใช้ตาชั่งยังไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวป้าจะบอกให้ตรงนี้เลยนะ เริ่มด้วยเรากดปุ่ม on ก่อนนะคะ กดปุ่มเปิดนะ แล้วก็วางภาชนะที่เราจะชั่งนะคะ ลงที่ตาชั่งได้เลย จากนั้นให้กดปุ่มแทนะคะ เครื่องก็จะทดน้ำหนักของภาชนะที่เราชั่งนะคะ ออกนะจนเหลือศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งผงกาแฟเลยนะคะ เราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ 80 กรัมนะคะทุกคน หรือใครไม่มีตาชั่งนะคะ เราก็ใช้ช้อนแกงค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะ ข้อดีของการมีตาชั่งนะคะ ทุกคนเราจะได้สูตรที่แม่นยำทุกๆครั้งนะคะ ในการชงนะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเล่มสูตรนะ ก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ สูตรที่ทำนี้นะคะ เราจะตักขายแก้ว 20-22 ออนซ์ได้ประมาณ 10-11 แก้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากทำในปริมาณที่มากขึ้นให้คูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนให้ปิดแก๊สได้เลยนะ แล้วใส่ผงกาแฟในขณะน้ำยังร้อนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เทคนิคหนึ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำไม่ให้กาแฟออกรสเปรี้ยวก็คือน้ำต้องร้อนนะคะ ทุกคนใส่ลงไปได้เลยในขณะน้ำร้อนแบบนี้เลยค่ะ คนกาแฟให้ละลายได้เลยนะคะ ทุกคน ขั้นตอนนี้เราจะได้กลิ่นกาแฟหอมมากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นส่วนผสมของครีมเทียมนะคะทุกคนเราก็จะใช้ครีมเทียมอยู่ที่ 150 กรัมนะ วิธีการชั่งก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่เราชั่งผงกาแฟเลยค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 15 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ครีมเทียมที่ป้าใช้วันนี้ใช้ของดีมี่ห่อสีฟ้านะคะทุกคน ใครที่อยากทำแจกโรงทานนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะทุกคน รับรองความอร่อยเลยค่ะ เมื่อครบปริมาณแล้วนะคะ เราก็เทลงไปในหม้อผสมได้เลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลย ต่อมาเป็นส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 150 กรัมนะคะ หรือว่าเราใช้ช้อนโต๊ะนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน สูตรนี้เราจะต้องการความหวานหน่อยนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าเราต้องตักใส่น้ำแข็งนั่นเองนะคะ จึงไม่สามารถพร้อมดื่มได้นะคะ ทุกคน ถ้าเป็นสูตรพร้อมดื่มเนี่ย เดี๋ยวป้าทำคลิปให้นะคะ เมื่อครบปริมาณแล้วนะคะ เราก็เทลงไปคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลย ต่อมาเราจะเติมนมข้นหวานนะคะ เราใช้อยู่ที่ 400 ml ค่ะ นมข้นหวานที่ป้าใช้วันนี้ป้าใช้ที่พอร์ตค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดนะคะ เราใส่ไปที่ 300 ml ค่ะทุกคน นมข้นจืดวันนี้ป้าใช้ของที่พอร์ตนะคะทุกคน หรือถ้าใครมียี่ห้อไหนก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนผสมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาใส่หม้อผสมได้เลย คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆสามารถคนแรงๆได้เลยนะคะ ให้เกิดฟองได้ยิ่งดีนะคะ ให้เขามีความกลมกล่อมค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆแช่เย็นก่อนนำมาขาย 1 คืนนะคะ เราจะได้กาแฟที่อร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ